ไอ้เบิร์ด
อยากอยากทำบ้านด้วย
อยากทำบ้านด้วยอ้อมหัวไปอย่างแค่สี่เดือนที่แล้วท่านได้เห็นนี่อย่างอยู่
อ๋อ
เฮ็ดเคลียร์ทีไว้ซื่อๆครับ
อืม
เคลียร์ทีเคลียร์อย่าง
อ๋อมีมีที่มีทางไว้แล้ว
มีแล้ว
เออ
อยู่ตรงสี่แยก
แต่ว่าแต่ว่ารู้ความลับอย่างหนึ่งของสกายมา
ไปเห็นบ้านที่สี่แยกเลยดิ
ว่าปิดรถคันนี้เพิ่นอยากได้รถสปอร์ตคนนี้
โอ้
ก่อนแล้วเจ๊
เพิ่นว่าโอ้ยข่อยก็อยากได้รถรถสปอร์ตใช่ปะ
อยากอยากได้สักคันอยู่ครับ แต่ว่าก็ดูดูกำลังตัวเองก่อนเบิ้งเบิ้งก่อนครับ ว่ามันสิไหวบ่ครับเทื่อ
รถสปอร์ตบ่แม่นรถสปอร์ตรถรถเอียงก่อน
ไม่มันไม่ได้สปอร์ตจ๋าเลยก็ก็แบบ feel แบบคล้ายๆกับ
รีวิว
ผู้เชี่ยวรุ่นแล้ว
รุ่นซื้อซื้อได้บ่
พูดได้พูดได้
อยากได้ บี เอ็ม
เออเพิ่นอยากได้ บี เอ็ม เพิ่นแบบเอออยากแบบ feel อันเท่ๆวัยรุ่นแบบความฝันความฝันความฝัน
เออรถในฝัน
เออรถในฝัน
รถในฝันโอ้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ไอ้กับ
รถในฝัน
บี เอ็ม เพื่อน
แม่
กะกะมีซ้ำนี่บ่
ก็มีแค่นี้มีอย่างหลายครับอัน
อืมกะ
มีผมกับมีบ้านมีบ้านมีรถ
อืม
อยู่เฮียนกับว่าต้องเฮ็ดหยังไม่อยากให้เพิ่นเฮ็ดหยัง แค่นั้น
คุณยายคุณยายอยู่บ้าน
ไม่อยากให้เพิ่นเฮ็ดหยังนอนอยู่เฮียนซื่อ
คนต่อไปเชิญเลยค่ะ
ๆครับ
ผู้ใด
ก็ต้องบอกให้ทรพล
<coughs>
เออตื่นแล้วตื่นแล้ว
นายฝรั่ง
เธอตื่นยังนะ คุณนายยึบเอาก็เลย
แล้วก็ขึ้นแล้วบ่
อ่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ่ะเชิญเลยค่ะยัง
ระวังเองกัน
สวัสดีค่ะน้องเอนี่ค่ะถามยังเกาะ
passion ในปีหน้า
ปีหน้าบอก
อืม
ปีนี้ก็เพิ่งมาอยู่โตเกียวได้ประมาณ
ปีหนึ่งบ่
ปีแมนตอนนั้นเปิดลำซิ่งเนาะพี่
แม่
อันเริ่มมาดูงานตั้งแต่เปิดลำซิ่งวงลำซิ่ง
โตเกียวลำซิ่ง
ตอนนั้นมันยังเป็นโปรเจกต์สองอยู่
แม่
ก็อยู่ได้ประมาณปี
ปี
กว่าๆเนาะพี่เนาะเกือบเกือบซ้ำๆกันกับพี่อุ่นกับพี่ไก่ก็ได้ก็ได้รถไปหนึ่งคันนะคะพาละ
มึง
ได้รถไป
โอ้ยมาอยู่ไม่ถึงปีได้รถไปหนึ่งคัน ออกก่อนครบหนึ่งปีใช่ไหม
ใช่ค่ะออกออกก่อนครบหนึ่งปีก็ ปีหน้าปีหน้าก็วางแผนว่าจะสร้างบ้านค่ะ
โอ้
เพราะว่าปีนี้ก็ไป
สั่งอยู่ไสบ้านนี่
อยู่โคราช
อยู่โคราช
ให้คุณพ่อคุณแม่
อำเภออำเภอไหน
หวยแถลงค่ะ
ห้วยแถลงโอ้
เพราะว่าบ้านเดิมของหนูอ่ะใครที่เห็นไลฟ์สดตอนที่หนูไปบ้านอ่ะ คือมันผุพัง
มันเก่าแล้ว
มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วค่ะ ก็
ก็เลยว่าสิเฮ็ดไหม
แมนว่าสิเฮ็ดใหม่ปีหน้าให้เพิ่นค่อยๆเฮ็ดไปค่ะ
เอางวดรถก่อนบ่
ไม่
หรือว่าสิเฮ็ด
หรือทำควบคู่กันไปเลย
ทำควบคู่กันไปเลย
ทยอยทยอย
เพราะว่ามันไม่ได้มีแค่หนูที่ทำคนเดียวก็คือมีพ่อกับแม่ด้วย
ช่วยด้วยกัน
แม่ก็เล่นสีซอยกันตอนนี้ก็ ก็พากันถมที่ถมอะไรแล้ว
เอาจังละสม โอ้ถามคำถามอยากไป
เออแล้วก็ผ่าน
เออผ่านไปซะ
คนต่อไปค่ะ
ก็นี่หมดแล้ววะแผนแผนที่จะ
ก่อนนะ
ทำแผนที่จะทำในปีหน้า ที่หวังไว้ที่คาดไว้ที่จะทำให้ได้หมดแล้วบอก
จริงๆแล้วก็ว่าจะเอ่อหาธุรกิจร่วมทำด้วยปีปีอันนี้
โอ้จะทำเป็นธุรกิจเลยเหรอ
ไปเอ่อปลายหรือต้นวะ
ต้นต้นปีหกเก้า
ต้นปีหกเก้าว่าจะทำธุรกิจ
อย่าบอกนะว่าขายเขียงงัว
ใช่ว่าเซียหนึ่งธุรกิจไป
ขายงัว
แม่นค่ะแต่ว่าบ้านกับบ่ท่านได้รีบปานไหนแต่ว่าสิเฮ็ดธุรกิจก่อน
คือค่อยๆค่อยๆสั่งค่อยๆหา
เพราะว่าบ้านก็ไม่ได้มีแค่หนูที่ทำ
จะได้มีรายได้แบบ
คุณพ่อคุณแม่ด้วย
อืม
ใช่ค่ะก็ซอยๆเพิ่น
มาค่ะคนต่อไปค่ะ
ให้
เอาอย่านิ่งกันค่ะ
อ่ะ
ผู้ใดเขาห้องน้ำคอยปวดขี้
เนาะ
สวัสดีครับ
น้องลิโอ
เอา
เอา
ไม่แพ้ชั่นของน้องโยในปีหน้าคืออะไร เอาให้น้องเขานั่ง
ยังไม่ปักตะกร้าเลยรีบๆด้วย
มันจะหมดเวลาแล้วนะ
ชอบรอบเพิ่นสั่งทรงไห้เพราะว่าเราทำราคาเองไม่ได้
ค่ะแฟชั่นในปีหน้าก็คือรอบเพิ่นซังทรงค่ะโอ้โมเมนแต่ว่าอ่าเป้าหมาย
เออเป้าหมายในปีหน้า
เป้าหมายในปีหน้ากับก็ยังไม่ได้มีแผนอะไรเพราะว่าถ้าจะบอกว่าถ้าจะทำรถอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็ยังอายุก็ยังไม่ถึงเนาะการอยู่แบบเก็บหอมรอมริบไปก่อนนะครับแล้วอ่าถ้าอยากทำจริง ๆ ก็อยากว่า
อายุให้ถึง
อยากอยู่เฉยๆอ่ะแบบ
ไม่ต้องทำอะไร
ไม่ต้องทำอะไรแบบไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องสร้างภาระไม่ต้องสร้างหนี้ไม่ต้องขอเงินพ่อกับแม่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ใช่
ดี
นี่คือความคิดของเด็กอายุสิบเจ็ด
แมน
สิบหกหรือสิบเจ็ด
อยู่ในความฝัน มีบ้านงามๆหนึ่งหลัง
เออไป
รถจากหนึ่งคันเติมความให้แม่พ่อเพื่อนพ่อใจ
อ๋อก็คือเออแบบก็ยังไม่อยากได้อะไร
ใช่
เพราะว่าทำทำงานไปก่อน
ถ้าในเชิงพาณิชย์เนี่ยก็ยังทำอะไรไม่ได้มากใช่เพราะว่ากันยังไม่พอ
โอ้ย
อ่ะป้า
เอาจบแล้ววะ
อู้ขอบคุณหมอคาร์บอยนะครับ
ลีโอ
นี่คือน้องลีโอนะคะ
แล้วตอนนี้
ขอบคุณหมวกคาร์บอยจากพี่เฟิร์นนะครับขอบคุณพี่เค้กด้วยนะครับ
ตอนนี้อ่าอยู่ถ้าเทียบก็เป็นปีหน้าเข้าม ห้าครับ
อ๋อ ตอนนี้ก็คือยังศึกษาเราเรียนอยู่นะครับ
ใช่ครับ
ก็ยังส่งตัวเองเรียนด้วย
ใช่ครับ
อืมส่งตัวเองเรียนด้วย
นางก่อนเด้
แล้วก็ขยันทำงานด้วยอืม
ครับทำ
ปีหน้าก็
ก็คู่กัน
ก็
ก็
เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยก่อน
ใช่
เออไปไปเรื่อยๆก่อน เพราะว่ายังยังยังบ่เป็นผู้ใหญ่อืมยังบ่ได้บรรลุนิติภาวะนะครับ
ครับ
น้องยูริกับว่าในบรรลุนิติภาวะคือกัน
แมน
เออส่วนส่วนลีโอนี่เพิ่นก็มีบ้านหลังโตแล้วอืมเพิ่นเออบ่ได้ยากหรอกแต่ว่าการตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานคือเก่าโอเค
น้องก็มีมีสิ่งที่อยากได้อยู่แต่ด้วยความที่อายุยังไม่ถึงได้แล้วก็เก็บไว้ก่อน
อืมอืม
เอาไปตุ้มเพื่อเดียวเลยแมน
อ่ะของน้องลีโอจบมือ
ของน้องซีซีเลยนะ
มาของน้องซีซีประเทศนี้ซีซี
ตอนนี้หนูก็ยังไม่ได้มีแผนอะไรปีหน้าครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะทำอะไรเหมือนกัน แต่ก็คือเก็บเงินจ่ายงวดรถก่อนตอนนี้
อ๋อเพราะว่ามีมีงวดรถ
ที่เหลือยังไม่มีอะไรเพราะว่าอยู่กับพ่ออยู่หน้าที่อยู่กับพ่อแล้วว่าพ่อจะทำอะไร
ไม่มี ไม่มีเติมต่อบ้านนั่นนู่นนี่บอก
โอ้ยเติมต่อไปเยอะแล้ว
ทำไปแล้วทำไปแล้ว
ห้องจะห้องมาแล้วแล้ว
ใช่ครับ
ห้องตัวเองก็คือเสร็จหมดแล้ว
อุ้ยแต่
หมดแล้ว
แต่แต่ได้ยิน plan สอง
ครึ่งชั่วโมงแล้ว
จะมีซิงเกิลคู่ลีโอกับซีแกรมไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ชื่อเพลงว่าอะไรนะ
ชื่อเพลงบ่าวไทยพวนลำพันธ์
โอ้
โอ้ถืออย่างอื้อเหย้าเนี่ย
เอา
คือที่พี่มาหาถือ
ขั้นเจ้าอยากบอกสตะกะเบิร์
เสื้อเอาไว้เอาไว้
สั่น
เอาไว้ซื้อไว้ยังก่อน
ขั้นเป็นซื้อเงากันบ่าวไทยพวนลำพันธ์
ซื้อสั่นๆ
สั้นๆเรียกว่า
สกะบึ๊
อ่าบ๊อ่า
อ๋อของน้องซีแกมก็มีแค่นี้เหรอ
ใช่ครับ มีแค่นี้เพราะว่ายังไม่ได้มีอะไร
แล้วตอนนี้เรียนอยู่ปไหนแล้ว
มสองครับ
มสอง
ปีหน้าขึ้นม
ลีโออยู่มห้า
มสี่
คือหนูก็อยากเก็บเงินไปเรื่อยๆก่อนอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ
ลีโอหัวไวมากเลย
ก็คือแบบว่าน้องยังเป็นเด็กทั้งสองคนนะคะ ทุกคนค่ะพี่น้องยังโดยความว่ายังเป็นเด็กหน่อยยังยังไม่ได้มีแผนมีความฝันอะไรมากขนาดนั้นณตอนนี้ที่น้องยังอยู่ค่ายก็คือร้องเพลงหาเงินให้ครอบครัวแบ่งเบาภาระครอบครัว ส่งให้ที่บ้านอย่างน้องดีโอเนี่ย ครอบครัวเขาก็ support ดีแต่สีนะนะคะเขาก็ เงินหา หาเงินมาได้แต่สิกะเอาไว้ support แต่ของอยากได้ยังซื้ออยากได้อยากกินยังกินอยากไปไซไป ก็เหมือนน้องซีแกมอะไรอย่างงี้นะคะพี่น้องโดยความน้องยังเป็นเด็กความคิดน้องก็ยังสิแบบว่า
ยังไม่สดใส
ยังไม่ได้มีความฝันที่ยิ่งใหญ่แบบมีบ้านมีรถอะไรอย่างนี้
มีแต่น้องทำทำยังไม่ได้ ด้วยตัวเองแต่ก็
ด้วยความที่
อ่า
ใช่
ใช่
ก็
อยากมีแฟนไหมคะ
อาจจะแบบ อาจจะยังไม่มีรถแต่ว่าอยากมีเครื่องบิน
โอ้โอเค
อ๋อคือเราซื้อเครื่องบินทีเดียวเลย
ใช่
รอระเบิด
จากซื้อเครื่องบินมาเบิร์ดละวะ
โอเคต่อไปค่ะ
ต่อไปครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
คุณแน็กมีความฝันเราสูง
เอา
อันแพนปีหน้าเราสูงอยู่
จังไหน
แล้วเราเนี่ย
อ๋อเราอยากสูง
ปีหน้านี่คุณ plan อะไรไว้บ้าง
ปีหน้า
คุณ plan ว่าอยากเฮ็ดหยังบออยากอยากไปดำหน้าบอหรืออยากไป
ปีหน้าเหรอปีหน้ายัง
อยาก อยาก
ก็ไม่ได้มีมี
มีความฝัน
แผนมีแผนอะไรนะครับ ตอนนี้ก็ทำงานเก็บเงินไปเรื่อยๆอยู่เพราะว่าตอนนี้ยังไม่อยากยังไม่อยากเอาพระราทำให้เจ้าของ
เพราะว่าเพราะอยากมีหนีอยากมีสินเป็นว่า
แม่ อยากไม่หนีไอ้เพราะว่าตอนนี้อ่าตัวตัวกันรถกับคอนเบอร์เลียวครับรถยังหนีสินยังกับบ่มีเนาะ
รถคันแรงๆนะหมอ
แม่นบักฟ้าน้อยนั่นล่ะ
โอ้
เออสี่ปีได้น่ะ
รถเราคือเราอีหลีเด
แหล่หรือน้อย
แล้วคนมักสีฟ้าไหม
น้อยปุ๊บปุ๊บ
บ่ นะครับพี่น้องอ่ะ ก็คือทำงานเก็บเงินไปก่อน ก็ตอนนี้ที่แบบฝันลึกๆ อันนั้นมันฝันไง อันนั้นก็คืออยากจะสร้างบ้านให้พ่อกับแม่ที่บ้านนู่นแหละ
อืมอยู่ไสบ้านอยู่ไสครับ
อยู่จักราชครับอยู่โคราช
อ๋อ โคราชจักราชเนาะ
อยู่ใกล้ๆกันกับแอนนี่
แมนตอนแรกก็คือตอนแรกอะความคิดเจ้าของอะอยากเขาอยู่ในเมืองบางทีก็คิดไปคิดมาว่าเอออยากให้พ่อกับแม่ก่อนดีกว่า
อืม
อยากสั่งอยู่บ้านสั่งอยู่
อืม
บ้านจักราชไป renovate เฮ็ดอยู่บ้านเลย
อ๋อ renovate
แมน
อ๋อนึกว่าสิบเอ็ดโอ้ขอบคุณสวัสดีครับผม สวัสดีบอสบิ๊กครับ
บอบีบอกสวัสดีนะครับ
สวัสดีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ
เพิ่นส่งมุกคอกมาให้ได้มันนี่
ขอบคือ
มุงขอบ
ก็ยังก็ได้ว่านี่
ใส่
นี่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 
ดาวยามราตรีมันเป็นประตู
บ่
เป็น
มันมุกคอกบ่
ทุกคนเดี๋ยวรอราคาแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนแรกว่าสิพากะไรหาโมงบัดนี้ห้องคืนไหลก่อนราคามันก็เลยอยู่หาโมงกำลังแก้ราคาอยู่นะคะ
ก็บอกน้องหมอมาเดินไปก่อน
การสร้างบ้านอยู่ที่จักราช
แมน
อ๋ออ๋อบ่ได้สร้างแต่ว่าหากต่อเติมให้บ่
แมนเห็นพ่อแม่
อ๋อ จะจะต่อเติมจะต่อเติมให้มัน
ใช่
ให้มันงามกว่าเก่าให้มันใหญ่กว่าเก่า
เคยชวน
ให้มันแข็งแรงกว่าเก่า
เคยชวนพ่อกับแม่แล้วว่าเอ้ยถ้า ถ้าข่อยนะลูกบอกข่อยกับน้องเขาข่อยซื้อบ้านอยู่ในเมืองไหนเจ้าสิไปยุ่งข่อยบ่บางสิ
อืม
แล้วก็บอกว่าโอ้บ่ไปดอก
มันไกล
มันไกลอยากอยู่บ้านความคิดของผู้หลักผู้ใหญ่นะ
อ๋อ เออเออเพิ่นก็อยากอยู่บ้าน
แม่ เพิ่นเพิ่นบ่อยากอยู่ในเมืองเด้แม่ก็เลยคิดว่าเออสันเฮ็ดความฝันให้พ่อกับแม่ก่อนเพราะว่าความฝันเจ้าของเขาเฮ็ดที่หลังเพราะว่าเขายังเขายังเขายังมาทันเฒ่าปานใดเขาก็ยังบ่ทันเฒ่าซำเพิ่นสินะเฮ็ดความฝันให้เพิ่นก่อนส่วนความฝันของเราเดี๋ยวเรายังมีแรงอยู่เราค่อยทำอีกที
อ๋อ
บอคอยไปได้ยินข่าวอันนึงมาเกี่ยวกับผู้เนี่ยได้ยิน
ว่าจังไดจ้าน้องสแตม
ได้ยินคนซาสนุกว่า
ห่วย
คันคอยบอกออกมาทุกคนจะต้องอึ้ง
เออทราบว่าไหน
ฮะ
เออ
ได้ยินว่าแล้วสิไปเกาหลี
อีหลี
ไปเกาหลีไปต่อกระดูก
ปาติโท
กระดูกส่วนไหน
กระดูกส่วนขาส่วนนี่ส่วนเย็นขึ้นนี่แล้วสิไปต่อ
อย่าบอกให้เล่าหลายแล้ว
ไม่
อย่าบอกให้เล่าหลายแล้วก็บ่ได้อันเป็นขนาดนั้นแล้วก็บ่ได้
เอาหัวมวนกัน
บ้านคนเมืองพันสาม
โอ้ยสวัสดีครับ
เจ้าจะสิยืนเจ้านั่งเว่าเดี๋ยวดีแล้ว
ป้านค่ะเดี๋ยวมาในกล่องนั่งเหรอ
เอ อบ่เราพี่น้อง ถามว่าเคยคิดบ่มันก็เคยคิดแหละแต่มัน มันก็เป็นไปว่าได้ดอกต่อกระดูกนะพี่น้องเหตุตัวมันสิเบิดจากบาทอะมันก็สิสูงต้องเขา
อ๋อก็ก็มีแต่ว่าที่สร้างบ้าน
เออ
ในในในปีหน้า
แมน
แล้ว
ปีหน้าอยากสร้างบ้านให้พ่อกับแม่
แล้วมีแผนจะซื้อรถซื้ออะไรไหม
รถรถความเป็นความฝันเจ้าของ แต่แห่งบ่ท่านเอา คิดว่าอยากแบบว่าบ่ได้บ่ได้อยากแบบว่าอยากซื้อแล้วมาผ่อนเป็นภาระเจ้าของไปขอขอเก็บเงินเยอะๆเก็บเงินเยอะๆแล้วก็เทียเดียวเลย
เออเออเออ
แมนครับ
ก็มาปรึกษากองวายุหลายรอบ
ยังไม่ได้ จำเป็นมากขนาดนั้น
แม้เพราะว่าคันช้าก็ยังขับได้อยู่ มันก็ยังไม่ได้เก่ามันอะไรก็ขับได้อยู่ เพียงแค่ว่ามันขนของน้อยๆซื่อ
ครับ
อุ้ยข่อยขี่เคยขี่มาแล้วเด้อรถขั้น
ๆใช่ครับพอเป็นติ
ใช่ได้ขับรถ
เราขับกลับ
ครูแน็แล้ว
จากไหนนะพิษณุโลก
ใช่ ไม่ใช่เพชรบูรณ์
ใช่ไหมเออเพชรบูรณ์เออ
เพชรบูรณ์อยาวาเราหยอกว่านัวหัวมันกันซื่อๆค่ะ
แล้วกลับจากเพชรบูรณ์
อืม
พี่น้องข่อยขับรถกลับมาข่อยบอกภาษาจีนให้สแตมฟังมันน่ะ
อีหลี
เพราะว่ามันง่วงมาก
อ่อน
แล้วก็มีเบบีกลับมาด้วยสองคนนะครับข้างหลังเป็นน้อง
ผม มื่อนี้เมื่อวานนี่ผมไปตัดผมมามื่อนี้ยูริก็ไปตัดผมมา
เป็นซีแกรม
อ่อนๆในเล็กน้อย
ตัดรถติดนี่
ตัดเหรอครับ